สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็มาอยู่กับรายการเด็กไม่ ไม่พูดคำว่ารายการดีกว่านะ เสี่ยวไงก็ไม่รู้ เอาละครับ วันนี้ก็เอ่อสามหมื่น subscribe ครับ ก็วันนี้เนี่ยคือ ก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรดี ก็เลยจะมาฉลองด้วยการ อวดห้องห้องใหม่ของผมที่แบบว่าเพิ่งย้ายมาอยู่ใหม่นะเออ เพราะว่าไหนๆก็ sub สามหมื่น subscribe แล้วอะนะนะเออ ก็เลยต้องแบบมีการย้ายกันบ้างหน่อย ผมขอ request หน่อยนะครับ มีเอ่อ มีเด็กคนหนึ่งเนี่ยหรือใครก็ไม่รู้หรือเขาบอกมาว่าช่วยเปลี่ยนกล้องโทรศัพท์ได้ไหม ก็ถ้าคุณผู้ชมขอมาผมก็จะจัดให้นะครับผม งั้น แบบ เป็นไงล่ะครับเออกล้องใหม่ใช้อะไรกว่าเดิมชัดด้วยเป็นไง ดูออกไปว่าว่ากล้องแบบชัดขึ้นแบบ ยังไงหน้าผมเริ่มเหมือนคนหรือยัง สาเหตุเลยหลักๆนะว่าทำไมผมต้องเปลี่ยนกล้องใหม่อะไรยังไงไม่ใช่เอาจริงๆผมไม่ได้ทำเพราะมีคนขอหรอกแต่ว่า ไหนๆตัวเองก็สามหมื่น subscribe แล้วจริงไหมคุณผู้ชมเห็นปะ ตอนนี้ก็ สามหมื่นหนึ่งพันแล้วแหละมั้งเออนั่นแหละจะสองพันแล้วด้วย ก็เลยรู้สึกแบบว่าเริ่มอยากจะเปลี่ยนแปลง channel ของตัวเองอยากจะมีคอมใหม่ๆแล้วก็กล้องตัวใหม่ๆที่สามารถทำให้ตัวเอง ทำให้ channel ของตัวเองมันออกมาดูดีได้นะครับผม เอาละครับก็เดี๋ยวผมจะพาไป อวดห้องอันโสโครกของผม ว้าว เออเดี๋ยวโอ้โหผิวโคตรดำเลย กล้องชัดจะทำให้กูเริ่มเริ่มเหมือนตัวเหี้ยแล้วเนี่ยว่าแต่ดูสิแบบว่า คือแบบมันดูดีจริงๆนะเนี่ย มีมี blue screen อันใหม่ด้วยคราวที่แล้วใช้ของสีเขียวใช่ไหมแต่คราวนี้ใช้แบบอ่าโหแบบมันดูดีใช้ได้อะคอมแบบอันนี้ลบไปหน่อย <laughs> นะ เพิ่งย้ายเข้ามาใหม่ด้วยผมก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ตอนนี้ก็พยายามจะติดตั้งเกมอยู่เพราะว่าเนื่องจากว่า ซื้อคอมใหม่มาคือ คือทุกๆเกมผมไม่ได้ติดตั้งสักเกมเลยคือเกมแม่งโล่งมากเลยนะฮะ ต้องมาเสียเวลาติดตั้งเกมอีกโอ้ยนานชิบหาย เอ้ยกว่าจะได้ cast กว่าจะได้เล่น นะครับ อ้อเผื่อเผื่อบางคนมีคนอยากจะรู้ว่าผมใช้สเปคคอมยังไงใช่ไหมเดี๋ยวผมจะให้ดูแล้วกันนะเออ เนี่ยนะครับผมเอ้ยเดี๋ยวทำไมมันไม่เปิดอ๋อเนี่ย กล้องอาจจะละลายหน่อยนะแบบว่าโฟกัสดิ เออ คุณผู้ชมเห็นไหมครับผมใช้กับอ่า Intel Core ไอ เจ็ด นะแถมเป็นรุ่น หกเจ็ดศูนย์ศูนย์ เค ด้วยแรมก็สิบหกนะเออ ก็ไม่มีอะไรมาก Windows แปดจุดหนึ่ง ทำไมถึงต้องไปใช้ แปดจุดหนึ่ง เพราะว่าผมใช้ แปดจุดหนึ่ง คล่องแล้วนะเออก็เลยใช้ Windows แปดจุดหนึ่ง ไปเลย มันก็เล่นเกมได้เหมือนกันหรือเปล่าวะเออตอนเล่นในโน้ตบุ๊กมันก็เล่นได้นะจริงไหม โอเค พาไปดูอะไรต่อดี คือผมเนี่ยก็เป็นไปได้อยากจะพาไปดูดูแบบ รีวิวไปทั่วๆแบบว่ารอบๆบ้านนะ แต่ว่าคือ ผมเนี่ยไม่แบบว่าไง ไม่ค่อยอยากจะพาไปรีวิวนะ เพราะว่าบ้านหลังนี้เนี่ย เอาจริงๆแล้วเนี่ย มันเป็นบ้านของยายครับ นี่ผมมาอยู่ห้องเนี้ยก็คือห้องของยาย เออ นะ ผมก็เลยขอยายว่า ยายครับผมขอมาอยู่ได้ไหมเนี่ยอะไรอย่างนี้ ยายเขาบอกว่าก็ให้ เออ นะ เพราะว่าตอนนี้ สามหมื่น subscribe แล้วก็อยากจะทำให้ตัวเอง รายการของตัวเองมันออกมาดูดีบ้าง ก็เลยแบบ อืม ก็เนี่ยนะ ก็แบบเนี้ย ได้ห้องใหม่ แต่เสียอย่างเดียวคือ แม่งไม่มีที่นอนนะ เก้าอี้กูก็ขี้เกียจยกขึ้นมา เหนื่อยเลยกู ถึงผมจะอยู่ห้องใหญ่โตอย่างนี้ แล้วก็บ้านใหญ่โต พูดเลยว่า ผมอยู่แค่ คนเดียว ทำไมผมถึงอยู่คนเดียว เพราะว่านี่บ้านเก่ายาย ยายเขาย้ายไปอยู่บ้านอื่นแล้วอะไรอย่างนี้ไง ยายเขาบอกว่าให้มาอยู่ได้ อืม ผมก็เลยขอมาอยู่ ส่วนห้องข้างๆเนี่ย ห้องฝั่งนู้นเนี่ย ก็จะมีพนักงานคนคนหนึ่งเป็นพนักงานของ ยายผม เออ คือเขาขอมาอยู่ไง กับภรรยาเขา แต่ว่าภรรยาเขาไปไหนก็ไม่รู้ แต่ตอนนี้มี พนักงานคนหนึ่งอยู่ในห้องนั้นนะ ห้องตรงข้ามอ่ะ <laughs> ก็เลยพยายามจะไม่พูดเสียงดัง ส่วนบ้านหลังนี้รู้สึกว่าจะมีอยู่ เอ่อ ยังไงวะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ๋อ บ้านทั้งหมดห้าชั้นนะ เออ ส่วนโน้ตบุ๊กเจ้า เจ้าตัวนี้ก็ เป็นโน้ตบุ๊กตัวตัวเดียวที่สามารถทำให้ผมขึ้นมาถึง สามหมื่น subscribe ได้ แล้วก็หวังว่าเจ้าคอมตัวใหม่ตัวนั้นน่ะ จะทำให้ผมไปถึงแสน subscribe ได้นะ <laughs> อ๋อ ตอนนี้ผมซื้อคอมตัวนี้มาเนี่ย เขาแถมยัง ยังแถมนี่มาให้อีก ให้ฟรีเลยนะเนี่ย กันดั้มเขาบอกว่าให้มาประกอบเอง ซึ่ง กูโคตรขี้เกียจเลย <laughs> เป็นคนไม่ค่อยชอบแบบว่าประกอบกันดั้มอะไรอย่างงี้ด้วยนะ เออ นี่ก็โทรศัพท์ใหม่ โทรศัพท์ที่ผมใช้ถ่ายอยู่เนี่ยก็ Samsung Galaxy เจ เจ็ด ซึ่งมันก็ชัดไม่ใช่น้อยนะ แต่ตอนแรกอยากจะอยากจะซื้อ เอส เจ็ด มากกว่า ส่วนนี้ก็กีตาร์อันเก่าที่ผมเห็นตั้งแต่ยังเด็กเลย แล้วก็มีอะไรอีกนะ อ๋อ ใช่ เนี่ย อันนี้ก็หวังว่าจะเป็น จะเรียกว่าไงดีเป็นสำหรับ สำหรับงานที่ผมจะทำมันนะแบบว่า สมมติอ่ะผมมีแบบว่าไงอ่ะ มีอีเวนต์ช่วงนี้ที่แบบอยากจะเริ่มทำจริงๆอ่ะ ก็จะทำเป็นแบบว่าเป็น part part หนึ่ง part สองสำหรับเรื่องเกม หรือไม่ก็ พวกเอ่อ อยากจะเกี่ยวพูดเกี่ยวอะไรเรื่องไร้สาระกับมีสาระนะ เออ ก็จะมาแปะไว้ว่าทำงานอะไรเสร็จแล้วอะไรเงี้ย เออนะ แล้วก็ <laughs> จะรีวิวอะไรต่อดี เนี่ยมีคมแฝกด้วยนะ <laughs> อันนี้ไม่ใช่ของผมหรอก แต่ผมว่าคือไงดีอ่ะ ผมไปรื้อของห้อง ผมไปรื้อห้องเก็บของของยายไง ที่ว่ามันไม่มีใครใช้แล้ว ผมก็เลยรื้อมา แล้วก็มาแปะอีกที่นึง เพื่อมาเผื่อว่าไง เผื่อมีคนบุกเข้ามาในห้องผมอะ แบบว่าไอ้พวกโจรอะไรเงี้ย หยิบมาทุบแม่งเลย นะ เอาให้แม่งเละเลย อ่ะ แล้วเนี่ย Sword Art Online เก็บโปสเตอร์นี้ไว้ตั้งนาน ไม่เคยคิดจะใช้เลย เอามาใช้ตอนที่ มีห้องใหม่แล้วนะ นะอันจริงๆผมไม่ได้ชอบ Sword Art นะ นี่คือแค่แบบ แค่เอ่อ <laughs> แค่เอ่อยังไงเดีย แค่มาแปะให้ดูเป็นสีสันก็แค่นั้นเองนะ ไอ้ที่นี่ก็ร้องจังเลย และนี่ก็เป็น <laughs> จะว่าไงดีวะ เป็นหนังสือที่ผมสะสมไว้ ตั้งนานนะนะ ไอ้ส้นตีนนี่แม่งออกไปดิ อะไรก็ไม่รู้เนี่ย ผมเก็บไว้ทำไมก็ไม่รู้ไม่ค่อยจะได้อ่านมัน ก็เก็บเอาไว้เล่นๆ อ่านไว้เวลาว่างนะ แต่ตอนนี้เลิกสะสม เลิกสะสมแล้ว ส่วนนี่ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบมากเลย ตอนเด็กๆฟังมาแบบเข้าหัวมาก เป็นวงร็อกวงแรกเลยที่ผมชอบมากที่สุดนะ ก็คือ Linkin Park Linkin Park เป็นวงร็อกที่ผมชอบมากเลย นะกูชอบคนเนี้ย แม่งโคตรเท่ awesome fucking cool <laughs> เท่จะไม่รู้จะเท่ยังไงแล้วอะนะ เออ แต่ก่อนนี้คลั่งมากแบบโหลดแทบทุกๆเพลง ไม่ว่าจะเพลงทงเพลงเถื่อนนี่โหลดแม่งแม่งหมดเลย <laughs> ส่วนนี่เอ่อ ก็เป็นหนังสือที่ผมจะว่าไงดีอะ คือวาดเล่นๆอะนะ แบบ ดูแบบแล้วก็วาดอะนะ ผมชอบดูแบบแล้วก็วาดรูปอะนะ คือมันว่างจนแบบว่า ไม่รู้สิ ก็เลยวาดเล่นๆนะ ยามว่างก็จะดูแบบวาดรูป เงี้ยเนี่ยไม่รู้จะไปทำ อันนี้ไม่มีอะไร ส่วนอันนี้ รูปภาพนี้คือยังไงดีเอ่ย เป็นรูปภาพของผมเองนะ ภาพนี้มันสื่อถึงว่าถึงวันที่ผมได้ก่อเรื่อง อะไรสักสักอย่างที่ <sighs> จะว่าไงดีอะ ตอนนี้ผมก่อเรื่องในโรงเรียนสิริรัตนาธรนะ แต่ว่าไม่มีใครรู้เรื่องนี้เลย ว่าเป็นฝีมือของใคร แล้วผมได้ทำมัน ทำมันจนแบบว่าทุกๆคน ยังทึ่งเลยนะ พูดว่าไงดีอะ เอากระดาษไปแปะทั่วโรงเรียนนะนะ แต่ผมไม่บอกแล้วกันว่าแปะอะไร นะ ที่เหลือก็ไม่วาดแล้ว แต่จำได้รู้สึกว่าผมจะเคยวาดไว้รูปรูปหนึ่งเนี่ยมันอยู่ข้างหลังเนี่ยมันรูปพี่อะไรวะ ไม่ได้วาดนานนะไม่ได้เปิดด้วย รูปไหนวะ แม่งเว้นไว้ซะ โอ้ เออ อืม ไม่น่าจำเลย แต่ไอ้รูปเมื่อกี้นี่เราวาด จริงเหรอวะ โอเค เป็นไง คุณผู้ชมคิดว่าไงสำหรับห้องผม เออดูดีไหม เดี๋ยวบางคนบางคนที่แบบว่าไม่ชอบขี้หน้าผมเข้ามาดูคลิปนี้ก็บอกว่าไอสัตว์แม่งโคตรอวดห้องเลยอะไรอย่างนี้แน่นอนเลย <laughs> ว่าห้องแบบนี้เนี่ยก็เป็นอะไรที่แบบใฝ่ฝันสำหรับพวกนักแคสเกมด้วยนะ และอย่างเนี่ยผมที่อยู่ในห้องนี้เนี่ยคือผมอยู่คนเดียวนะ แล้วไม่มีผู้ปกครองเข้ามาคุมกับสิ่งที่ผมทำด้วย ซึ่งเป็นอะไรที่สวรรค์เลยสำหรับนักแคสเกมทำอะไรก็ได้ หาเลี้ยงเองเลี้ยงด้วยตัวเอง แต่เสียอย่างเดียวเงินใน YouTube เนี่ยแม่งคือแบบ ไม่รู้จะโอนมาให้ผมเมื่อไหร่นะ เออ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เลยสำหรับเด็กบางคนที่มาถามผมว่าพี่ครับได้เงินจาก YouTube บ้างหรือเปล่า ผมก็ตอบว่าได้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 ไป แต่จริงๆผมไม่ได้นะ อ๋อ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง คือ ถ้าเกิดผมถึงหนึ่ง ถ้าเกิดถึง สี่หมื่น subscribe เนี่ยจะไม่มีการฉลองแล้วนะ เพราะเนื่องจากว่าคือกูฉลองมาประมาณสามรอบแล้ว นี่นี่คลิปที่สามแล้วที่ฉลองกัน <laughs> ผมก็จะไม่ทำอีกแล้วเออนะ เพราะว่าฉลองแค่หนึ่งหมื่นมันก็เกินไปนะ เออ <laughs> เดี๋ยวค่อยไปฉลองอีกทีตอนที่ได้หนึ่งแสน sub ดีกว่าแล้วแล้วกันนะ ส่วนเรื่องสาเหตุที่ว่าทำไมผมถึงต้องลงทุนขนาดนี้นะ ก็ไม่มีอะไรมาก ไม่ได้เพื่อเล่นเกม แต่เพื่อสิ่งที่ตัวเองชอบ บางคนอาจจะมองดูว่าผมมาติดเกม แต่เอาจริงๆนะ คือผมอะไม่ได้ทำเพราะว่าอยากเล่นเกม แต่ผมอยากทำเพราะ ชอบ YouTube อะนะ เออ อยากเป็นพิธีกรสนุกสนุกมากกว่าแบบพี่การนิดๆหรือไม่ก็พิวดีพายเออนะ อืม ผมอยากเป็นสองคนนี้มากกว่า แต่การนิดๆนี่ไม่ใช่ไอดอลนะ PewDiePie ต่างหาก <laughs> กับ The Gaming Lemon โอเคก็หวังว่าคุณจะชอบ คุณผู้ชมจะชอบกล้องใหม่ของผมนะ เออ ก็จะได้ไม่ต้องรู้สึกรำคาญแล้วเวลาเห็นหน้าผมแบบงูเงียว ไว้เจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวก็หวังว่าคุณก็หวังว่าคราวหน้าเนี่ยผมจะได้เล่นเกมจริงๆสักทีนะ นะ <laughs> โอเค แล้วก็ไม่ต้องสงสัยด้วยว่าทำไมผมต้องใส่หมวกนี้ผมไม่อยากจะพูด จริงๆนะ โอเค ก็อย่าลืมไลค์ อย่าลืมแชร์ อย่าลืมกด subscribe ข้างล่างนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ กูจะพูดซ้ำทำไมวะ เออโอเคก็ Thanks for watching ครับผมไว้เจอกันใหม่part หน้าครับสำหรับวันนี้ก็ bye.